สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ ตอนนี้ก็ มาฮอดงานแล้วนะคะพี่น้องเพิ่นพากัน ถ่ายหลานะคะ ออกกันเต็มหนึ่ง
สวัสดี
<laughs> แก้มคือแดงลงตรงคือแดง
ผู้สาวเนาะ
เอานั่น ลงบ้านอีกแล้ว ลงเงินลงเงี้ยนเจ้าของอีกแล้วอ้วนตึงอ่ะ
อันน้าเด้อ มันเป็นแบบใส่น้ำอ่ะ อยู่ฮอดแลงเลย
เอาติ
อยากให้พากันซื้อมาแต่งหน้า แต่ว่าต้องฉีดน้ำใส่หน่อยนึงแล้วก็จุ่ม
ไปแต่ซ้ำนี่ก็ยังอยู่ได้ฮอดหมดมื้อนี่ก็ดิ
แม่นบ่
เออเครื่องแต่งหน้าผู้ใดบุอยู่ดีดี
อยู่ดีบ่
อยู่ดีอยู่เครื่องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันเป็นแบบแต่กี้แต่งหนาๆนะแล้วมันก็เลยเซาแต่งหนา
อืม
บ่เพิ่นสิว่าเป็นหมอลำ
แม่ยายไล่แล้วเหรอปล่อยไปจวดข้าวเดียว วันนี้หมอลำฉากแรกนะคะเริ่ม6 โมง เป็นต้นไป โอ้ยผู้ใดนอนนี่ ป้าด
เอ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เจ้าไปไสมา
เอาหัวตะมาค่ะนี่นอนอยู่นี่ใกล้ๆนี่ใกล้สั่งนี่แม่ใกล้ๆนี่แม่
เอาที่ นอนอยู่ไส อยู่ใกล้ๆเนี่ย
จ้ะ โอ้เขาก็บ่มีรถนอนเนาะ
อ๋อ
แม่นแล้วผู้มีรถนอน
โอ้ยรถนอนก็นอนหน้าทั้งหน้านั่นล่ะเจ็บแอวว่าซั่นทนเอา
<laughs>
มันเป็นช่องว่างระหว่างอันหม้องเอนเบาะแหมมันสิเป็นช่องว่างอยู่
จ้ะ
ต้องหาผ้ามาหนุนเนี่ยหนุนแอวไว้
ดี <laughs> ชินแล้วแต่คือหนูนั่นล่ะมาหอดงานแล้วเอ็นบ่นอนลงโลด
แต่ก็นอนได้มันชินแล้วล่ะ อืม อืมนั่นแหละ
<laughs> แต่ว่า
นั่นล่ะ
มากรุงเทพเอ็นนอนบ่ได้เล่นตะเวน
ไปจอดปั๊มเมื่อคืนนี่เขาปรับไป200
เอาเป็นหยังคือปรับ
จอดบ่ทันพอ2 ชั่วโมงอยู่ บ่ทันพอบ่พอชั่วโมงซ้ำแหม
ไปหนัง
ไปกินข้าวไปจอดไว้เขาก็ปิดปั๊มบัดนี้
โอ้
ปิดปั๊มพอกลับมาเขาว่าเขาปรับ200ว่าซั่นฮ้วย
<laughs>
คือว่าจั่งซั้นน้อว่าซั้นดอก
เอ้ามันมีนำติ
ขอเพิ่นจั่งใดเพิ่นก็บ่ให้ มี
เอ้าคือบ่ทันสิรู้จักเดะนี่
ปั๊ มที่อยู่ใกล้ๆเราเมื่อคืนนั่นล่ะ
จ้ะ
ปั๊มตราหอย
ฮะ ปั๊มตาหอย <laughs> ติปั๊มเชลก็ว่าแหน่
บอกว่าโอ๊ยผมบ่รู้ครับบ่รู้กฎกติกาอยู่นี่
<chuckles> อืม
ผมป้ายทะเบียนต่างจังหวัดผมไม่รู้
อ๋อป้ายทะเบียนต่างจังหวัด
ยกเว้นได้ไหม เขาก็ไม่ยอม
อือฮะ
เขาบอกว่าต้องปรับ200 บาท
จ้ะ
เพราะที่นี่ถ้าเกิดว่าเกิน5 ทุ่มไปแล้วถ้าใครเข้ามาที่นี่สามารถแจ้งความได้เลยว่าบุกรุก
อ๋อคือเขาปิดปั๊มแล้ว
คือถ้าปิดแล้วเขาถือว่าที่ที่นี่เป็นที่ส่วนบุคคลไปแล้ว
ส่วนบุคคล อ๋อๆๆค่ะ
ถ้าใครยังอยู่หรือยังฝืนหรืออะไรก็ถือว่า สามารถ เอาผิดได้ข้อหาบุกรุก
จ้ะ
เขาพูดอย่างนั้น
อ๋อ
เราก็เลย อ้าว ก็เลยต้องเสียไป200 บาท เพื่อเอารถเราออกมา
จ้ะ
ที่เขาไปจอดบ่หยังเพราะตาไฟมันบ่ขึ้น มันบ่มีไฟสองทางก็เลยเข้าไปจอด
อือฮึ จ้ะ
ก็เลยว่าโอ้คนเรานะ ก็ไม่เป็นไรหรอก เนาะ
จ้ะ
บ่เป็นหยังดอก
ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ แม่น จ้ะ
มันต่างกันกับปั๊มน้ำมันต่างจังหวัดนะ
แม่นอยู่ปั๊มน้ำมันต่างจังหวัดเขาเจ้าให้เขาอยู่
สวัสดีครับคุณช้าง
แน่คือคนละเสียง
ขาวมากเลยครับ
หน้าอยู่นี่หน้าอยู่นี่ตรงนี้หูเข้าใจไหม
<laughs>
เป็นเส้นเป็นเส้นเลยครับ
เออนั่น
ก็คนมันแก่แล้วอะนะ
เด้อเบิ่งลูกสาวเขาดีๆเด้อ
ไม่โอ้เสียงหล่อมากเลยนะ
แล้วกินข้าวกินน้ำกันหรือยังเนี่ย
<laughs>
ฮะ
เออ
กินข้าวกินน้ำหรือยัง
ยังไม่ได้กินเลยไม่กินปลามาเนี่ย
เหรอ ถ้ายังไม่กินก็ไปหากินนะ
<laughs>
ทางนี้ไม่สามารถจะหากินให้ได้
ทำไมล่ะ
ทำไมอะ
ก็ตัวใครตัวมันแล้วกัน
เออนี่ทำไมพูดรัดอย่างเงี้ย
<laughs>
นี่6 โมงแล้วนะ
เออ
รู้ไหมว่าจะพูดยังไงต่อ
ต้องขอตัวไปแต่งตัวแล้ว
ฮะ
โน่นห้องพญาแต่งแล้วนะ
เออแล้วแล้วนั่น
เสร็จแล้วด้วย
จังเบิ่งลูกสาวให้เขา ลูกสาวก็พูนออกไปข้างนอกพุ่น
ขอบคุณมาก
เป้อเป้อมาแม่ลูกเอามันไปไสนั่น
เราผ่านซ้ายจะผ่าน
ไม่
เห็นคนหลายบ่ได้มี <laughs> นำเอาลูกสาวให้เขา
มอสมอมา
ไปส่งให้ป้อมแปมไป
มันอยู่ไสล่ะ
เต้นในคางรถนั่นแหละคางเครื่องปั้นน่ะ
แน่
เร็ว
เขาให้อยู่ซื่อๆหนูอย่าแล่นเบา
เร็วกันหนี
เออ
ไปแล่นเบาได้จะไปเหี่ยวใส่เขา
<laughs> ไม่ยอม
อีหลีเด้ ไปแล่นเบา
โอ้พร้อมแล้ว
โอ้
ไปแล่นเบาเขามาโดม
โอ้โอ้
ดากจะได้เหี่ยว
ย่ำ
ยังอีกล่ะ
ใส่เขา
ท็อปเราบอกว่าใส่อัน ไล่เราอยู่ใส่
ไผ
พอท็อป
น้ำล่ะ
เออเราบอกให้มา
ได้อยู่นี่
แอดไล่อันนั้นดากันดา
คือสิเล่นไล่บ่อึดบ่อยากเด้ไล่ดากไล่จังซี่นะ
ว่าเราก็มาเห็นเราบ่ แล้วเขามาติดบ่
บ่เราเห็นเจ้าอยู่ข้างหน้าเราออกไปแล้วต้นนั้นเราบอกหลายอยู่
ฝากฉายาใหม่ด้วยนะครับ
มาใหญ่
เต้ายืด ตาไปยืด
ตะอ้วงตะอ้วงตะอ้วง
ตัวเต่าอยู่
ตายืด
เปิดป้าเปิดป้า
มันยืด
เปิดไปหาแม่มึงป้า
ไป
ไปเร็วป้า
ไปเลยเอิญไปหาป้อมแปม
ไปเร็วป้า
เดี๋ยวสิเอาแนบตอดอยู่มันเศร้าอยู่
บัดยามอันสิไปอีหลีอันเอิ้นเอาก็บ่มาเด้บัด
ก็สิตุย
ไม่สุภาพสวัสดีครับ
ห้องน้ำทางใดมีแม่หมู่หนูก็หัวตามา <laughs> สวยแล้ว ขอเขาน้ำข้าเจ้าอยู่นี่ก็ได้มั้งหนูว่า
ช่องนี้นะพี่น้อง
คุณแม่นี่เด้
สังเกต
นี่เด้แม่มัน
ช่องนี้ช่วงนี้
นี่มันยางน้ำก้นแม่มันนี่
ช่องไม่สุภาพช่วงนี้ครับจะโพสดูๆจังหน่อย
โอ้ยปอมแปมฮะ บัวจ้ะคนถ่าเต็ม
สวัสดีครับ สอบถามนะครับ
เออนั่นเห็นบ่
พี่นี่จะปีแล้วครับ โอ้เขต
โอ้ยเอาละว่าปวดแอวน้ำมึงนี่แหละ สร้าง
สวัสดีครับ
เออ เอาเนี่ยไปใส่หล่ะคือไว้แท้ เอกอ้ายลูกพี่
เดี๋ยว ผมเข้าใจว่า
<laughs>
ผู้บ่าวมาหยอกจะได้ผู้บ่าวมาดมจริง
FC ถ่ายหลามากค่ะพี่น้องนะคะ
ผมเป็นงานให้ ผู้บ่าวมาหยอกผู้บ่าวมาดมเงี้ยวจะเขาไปเลย
ตรงนี้คือหน้างานสดๆนะคะพี่น้องนะคะ มหกรรมสับปะรดครั้งที่5
ตอนนี้คุณแม่ปอกำลังเดินอ้อมงานอยู่นะฮะ
อย่าขึงไปหยุ่งกับเรา
นะ
เรากำลัง นายงนายอง
วันนี้เป็นงาน น่าจะเป็นงานสับปะรดนะครับเพราะว่าดูสับปะรดใหญ่มาก
โอ้ยเป็นหยังนอโอ้ย <laughs> เอาเลยจ้า
โอ้
ซื้อมาแล้วแต่ว่าบ่ทันได้อยาก
ย บังเบิร์ดกูต้องเอาสายมานั่ง
เต้นไปเต้นล่ะเต
แม่น
เอ้า
ขารถมา
โอ้โอ้แม่นอยู่ถ้ารถฟ้าเขา
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
<laughs>
ทำไม ทำไมหรอ
ศูนย์ อีดี
ทำไมหรอ
ยาเด็กเขามีเทปใสอยู่ที่ของพันเลย
สมัยก่อนเราเป็นนางงามไหม
<laughs> วันไหวดี
สมัยก่อนนั่งเอาเทปใส
ทำไมเป็นนางงามเนาะ
เอาเทปใส
เอาสกอตเทปติดเออสมมือเขามีอันนั้นแล้วเนี่ยอันกลมๆมันน่ะโอ้ใสๆนั่นน่ะ
เอาเถอะ
เขาสร้างจากจีน
บอเพื่อจะบอกความหมายว่ามันจะต้องมีตรงนี้เป็นร่องอยู่สิเดี๋ยวบอก
เขาปีกนกกันแหม
เอาบอยู่ แต่ก่อนหุ่นน้อยๆนะหุ่นน้อยแบบคุณนม
มันบ่มีหม่องกวน
สมัย
หุ่นน้อยมันนมใหญ่ไหม
โกยเนาะ เออ
พอพี่สิละปึ๊บ
เออ
ดึงมาสิ ดึงมาแล้วก็เกิบมานี่
เออ
เกิบส่วนสูง9 นิ้ว ก็ใส่พัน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 
<laughs> เมียเนาะ
ใส่อยู่นะ6 ชั่วโมง
ชนะเลิศบัดนี้
เออชนะเลิศบ่บัด
แล้ว อันมองประกวดบอลแมนมองเย็นบอลแมนมองบอลในแอร์ไหม
เออจบแต่ว่าคือสิบ่นี่ดอกลงนี่ก็สิ
เวทีสิแล้วค่ะ
เออ
ได้ไปแต่งหน้า
มันใหม่ เพราะมันใหม่อ่ะเป็นตุ่มมันเป็นแผลก็ยังคือมันลวกอ่ะ
ดำๆเออ
มันลวกไหม
เออ
ดึงออกไปโอ้เป็นเจออ้อมนมมีเรียบร้อยเลยครับสมัยเป็น
โอ
มันใหม่
นางงาม้
ยเมียเนาะ
มันไหนไปพานมมาใหม่
สมัยเป็นนางงามแต่สมัยนี้เป็นขี้ขาแล้ว
โอ้เออ
จะว่ากี่คา
สมาชิกทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทคลิปหน้าพอกันไหมค่ะขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนนะคะเอาละ
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าคนชาย
ฮะเอาเป่าลงไปใส่เป่าลงไปแต่งนะ
เต้ยห้ามึง
เออบอกจอย
ไม่ได้เลยต่อ
<laughs> ค่ะพี่น้องพอกันอยู่งานสับปะรดค่ะชลบุรีที่สนามบินเก่านะคะพี่น้องเครือสหพัฒน์นะคะพี่น้องนะคะ
ฮะ อะไรนะครับ คุณเต้ยคุณหามึง
สำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะไปแต่งหน้าก่อนค่ะสวัสดีค่ะ